สวัสดีครับจุงกระแมวบองประโอนกรุ๊ปกรุ๊ปกันเนี่ยแซมไซทุกคนนะครับที่กำลังรับชมช่อง YouTube คนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official นะครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube คนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official อ้าว ว่าแม่นไผสวัสดีครับโอ้ยหน้ากล้องคอย สร้างว่าเบาเอกโอ้ย มันว่าอัน แต่ว่าขันเบาเอกนี่ต้องต้องต้องเอาถุงปุ๋ยแล้วไปใส่มาให้เพิ่น ใส่ใบกระท่อม นี่ละตัวเฮาเฮาเห็นหยังมาขึ้นนี่ ตัวเฮาเฮาเห็นหยังมาขึ้นนี่ เออ เออเพื่อนกันชัดๆเลยเฮากันเฉย <laughs> เมื่อนี้นะครับ ต้อง สวัสดีพี่เหน่งนะครับผมมาในวันนี้นะครับผมสวัสดีครับไอ้นะครับ
จุงกระบอก
จุงกระ <laughs> เมื่อนี้ไล่บรรยากาศนะครับผม ไล่เป็นบรรยากาศนะครับ
ตัดสลับกับสด
สลับกับสด เป็นไงมั่งอุดดี้สวัสดีครับ
น้องไส้บ่
ใบพัด
น้องไส้บ่
คู่แฝดด้วย
นัดกันหน่อยใบพัดขอนแก่น
ใบพัดขอนแก่นบ่เห็นเล่นบ่เอ้ยสร้างว่าบอกไว้มองใดบุ <laughs> นะครับมาหาความรู้นะครับผมฮะประดับบารมีตัวเองนะครับ นี่นะครับ บู เอาเองแหละครับเล่นเองเลยครับวันนี้ครับ
มือมิกมา
เอาบ่ใส่หูก่อนตีให้ได้ถ่ายรูปเนี่ย เดี๋ยว
พระเอกว่ามิกเอา
<laughs> ใส่หูก่อนให้ได้ถ่ายรูปเนี่ยโอ้ยโอ้ยหนอ นี่ ปาดคือคักแท้ เนี่ย <laughs> เห็นหน้าน้ำเห็นหน้าน้ำ <laughs> คือคือ คือหอดผู้หนึ่งเลย
คิดว่าอาจารย์สายัน
โอ้
ครับ กำลังอีซ้อมพี่น้องซ้อมเดี๋ยวจังหน่อยเขาอีไล่ ไล่ แมวล่าเนาะ
ครับ
ครับ ไล่กลุ่มเปิดเพื่อเขาจะไป
อ่า
เปิดกลุ่มปิดในมือแรงแล้วก็พอเขาปิด
เดี๋ยว
พอปิดกลุ่มเปิดแล้วเขาก็จะไปเปิด
กลุ่มปิด โอ้ยมันต้องว่าแบบต่อเนื่องไหมมันบ่ต่อเนื่อง
วางดิ
ตอนนี้เฮาสิไล่แมวล่ากลุ่มเปิดไล่กลุ่มเปิดเสร็จแล้วเฮาก็สิไปไล่กลุ่มปิด นะครับพอไล่กลุ่มปิดเสร็จแล้วเฮาก็ปิดกลุ่มเปิด
โอ้ย
โอ้พี่น้องครับนี่แหละครับผมนะครับ ตัวหนึ่งไม่ที่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ
ถ้าเล่นเป็น
ถ้าเล่นเป็น
ถ้าเล่นไม่เป็นก็มันก็จะดังเหมือนงานแรก
เอาไอ้กระสอนน้องแงอันใดอันใดอธิบายคร่าว
งานแรกงานแรกก็ไม่มีอะไร มันก็มีปกติมันก็มี gain ขาเข้า gain เห็นไหมครับ
ๆครับ
เฮ็ด gain เฮ็ด low cut high cut ครับ
อ่า
แต่งโทน gate
อ่า
comp
อ่า
อี คิว
อ่า
เหมือนกันปกติแต่ว่ามันจะยากตรง เราจะไปตั้งค่า pad ให้มันออกตรงนู้นตรงนี้เราทำไม่เป็นเราตั้งค่าไม่เป็นไง
โอ
ไม่เป็นก็คือไม่เป็นนะ
้ <laughs>
ครับ
โอ
เดี๋ยวจังน้อยอาจารย์ชาติกลับมาผมก็
้ ครับ
มาต่อสายต่ออย่างให้เพิ่นเบิ่งเบื้องต้น
อันนี้คือ มามามาเตรียมความพร้อมเบื้องต้นกันก่อน
เมียนครับ
โอ้คือคักแท้นะครับผม
อาจารย์ชาติมาเก็บรายละเอียด
คืออันนี้เป็น อ่า
ง่ายๆเดี๋ยวนี้มันตั้งค่าได้เบิดครับนี่ชุดกลองเห็นป่ะ
อ่า
นี่ชุดกลองมันจะมาเลยนี่ชุด rhythm ครับมาเครื่องเป่าครับชุดไม้
อ่า อ่า อ่า
นี่นี่ครับ มัน
อ๋อแยกไว้เป็นกลุ่มเลยบ่
ดีไร แมนเป็นกรุ๊ปเป็นกรุ๊ปของมันครับ
ปาดโอ้ เตรียมความพร้อมเพื่อที่ซ้อมนะครับผมทางนี้ก็ดันเป็นอ่ามิกพี่นนท์เรามือนี้มาเตรียมความพร้อมเบื้องต้นให้นะครับ ให้อาจารย์นักดนตรีได้ใส่นะครับ
เช็คเช็คเช็ค
อืม
เช็ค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 
อืม
ชื่อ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 เช็คเช็คเช็คชื่อทดสอบทดสอบ
อืมสวัสดีป่ามดด้วยนะครับ
ชื่อชื่อ ชื่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเช็ค
โอ้เสียงขึ้นนวลแท้มาบอกดู เอาบอกได้ไหม
อย่างนี้เจ็ดแปดป่ะหรือว่าอะไรเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
เอ้ย เบเบ
แอล อาร์ แอล อาร์ อยู่สักครู่ครับ
อ๋อ
สักครู่ครับ
นี่นะครับ
สักครู่ครับสักครู่ครับ
ครับไปครับผม
ห้า เออ แอล อาร์ นี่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 ไม่บอกไม่มอนิเตอร์สักครู่
<laughs>
ห้าหกลองดูนะครับ
ผมถ่ายแล้วผมไลฟ์สดเลยครับแมนครับแมนครับผมมันมันเสียงแสดงสดที่เข้าไปทั่ว
อืม
เช็คสัญญาณให้ผมเนี่ยเดี๋ยวสัญญาณไปบ่
นี่ ครับ
ชื่อชื่อสัญญาณไปบ่ชื่อชื่อทดสอบทดสอบเช็คครับเช็คครับ
อาจารย์กำลังทดสอบอยู่นะครับผม
สวัสดีครับ
ตอนนี้อาจารย์นักดนตรีกำลังเตรียมความพร้อมสวัสดีอาจารย์นักดนตรีทุกท่านนะครับ อาจารย์ไพจิตรอาจารย์บูดนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
อาจารย์ใจนะครับผมอาจารย์ใจ
ครับ
ตั้งสายแซกแล้วไปอาจารย์
ชื่อชื่อสวัสดีครับ
กำลังตั้งครับนี่มันไปนิดนึง
<laughs> คัดไว้แล้วแต่ว่าเขาตั้ง โอ้
ทิ้งแล้ว
พี่เต้านะครับผมพี่เต้าสวัสดีครับผมจะมีใครมาเท่าพี่เต้าในยุคนี้แล้วนะครับผมไม่มีใครแล้ว
พูดถึงน้ำหนักอ่ะ ไม่มีใครเท่าแล้วทุกวันนี้
<laughs> ความหล่อก็เช่นกันเราหล่อในแบบของเรานะ
ไปร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบแล้วเอาไม่ลงแล้วทุกวัน
อืม
เกินไปแล้วเกินหน้าเกินตาแล้ว
ว่า เกินหน้าเกินตาไปแล้วใช่ไหม
ใครบอกบอสโจใหญ่ไม่เท่าเต้าเบิร์ดหรอก
เออ
ในวงเนี่ยเต้าเบิร์ดที่สุดแล้วในวงอ่ะ
<laughs> ใหญ่ใช่ไหม
โอ้แต่ว่าต้องสูสีนะกับพี่ดาวันนะ
เอาดาหวันซูสี
ใช่
โอ้สำหรับช้างนี้เทียบเทียบเบิร์ดไม่ได้
ไม่ติดไม่ติดเลยไม่ติดเลยโอ้ยอย่ามาอย่ามาเทียบเลย
ไม่ติดเลย เออต้องชิดซ้ายเลยใช่ไหม
ชิดซ้ายไปเลย
โอ้โหนี่นะครับเต้าเบิร์ดอหวังนะครับผมคันเอิ้นคันเอิ้นพ่อบ่ได้ได้ต้องเอิ้นพี่ครับผม
ต้องเอิญพี่โอ้ยไปเรียนอยู่โรงเรียนมือนั่นยังว่าเด็กน้อยบ้างไหนพ่อยี่หวังว่าทุกคนฟังกันน่ะ
เออ
เด็กน้อยๆมือเข้าไปเรียนโรงเรียนไหมโรงเรียนอุดร
เออ ครับ
เด็กน้อยรุ่นลูกกูขนาด
อ่า
พี่พี่ครับพี่พี่ครับอ่ามือคีย์บอร์ดอยู่ที่ไหนครับอ่ะย้ายของให้ผมหน่อยครับพี่ครับประจันโอ้ย
<laughs> ดีใจเลยมั้ย
ดีดีใจคือไม่ยังน้อยเยอะ
เออใจซื่นขึ้นมาเลยมั้ย
ว่าโอ้ แสดงว่ากูยังหนุ่มๆในสายตาตัวแล้วว่าคิดว่าเขาเห็นอยู่เงามืดอยู่ห้องไม่ใช่ดอกเออขันแม่นก็เห็นอยู่หมอก
เออ
เช็ค
กระแจกได้อ๋อ
ทดสอบ
โอ้แน่นอน
สวัสดีครับเช็ค
เด็กน้อยอันมาที่มา
สุดยอด
เช็คเช็คเช็ค
บ้าง
นี่
เช็คชื่อชื่อ
พี่ครับ ยังหนุ่มอยู่ตัวดีปะ
แต่ แมนครับผมแต่แต่ความเก่าของอาจารย์อาจารย์หวังนี่หรือว่าพี่หวังนี่ผมผมผมยังชอบเลยเด้
สี่ สี่ สวัสดีครับที่หนึ่งสารคาม
คือความเก่าในการเล่นนะครับผมฮะใส่เขาเอิ้นว่าใส่ความเก่าประสบการณ์หลาย
เช็คทดสอบสามสี่ ชื่อชื่อ
เล่นซ้ำผู้เฒ่ากันละ
ชื่อ
นี
ชื่อ
ว่าสู่คนนมดอก
่ นี่
one two three
นะครับ ขันเราอยู่ลุกขึ้นโยกได้คือแต่เก่านี่เราโยกไปคักหมดแล้ว
ซ้ำผู้เฒ่า
<laughs> ใส่หัวงงงงเลยแล้วนะครับอันนี้คือ
ซ้ำผู้เฒ่าสไตล์ผู้เฒ่าละ
อันอันนี้คือเรานั่งเล่นถ้าส่วนหลายนะครับผมนะครับเพราะว่าใส่เวลาเล่นโดนเนาะต้องนั่งแน่เป็นธรรมดานะครับผมนี่
คือดำนักก่อน
แมนครับผมฮะตอนนี้ดามดัสกรมาแล้วนะครับผม
ผู้มาผู้ผู้ผู้มันนั่นต้น
ก็เหรอครับ
แมนครับผมที่ไปขึ้นรับเชิญมานั่นแหละครับมืออุดรเนาะครับผมได้พ่อกันอยู่ได้พ่อกันอยู่นี่นะครับผมหนาวละตรงนี้นะครับมาพบพ่อกับอาจารย์ทินนะครับตอนนี้อาจารย์ทินกำลังเคลียร์เพลงอยู่นะครับผมสวัสดีครับอาจารย์
ครับ ครับสวัสดีครับพี่ต้นครับ
นี่แสดงห้องน้ำเขาบ่เนี่ยอาจารย์ภาษาหักผมนี่
ไม่เอาไหมเอาไหมเอาเฮ้ยแกจะโดนแล้วเรียบร้อยแล้ว
แกแล้วมันบ่ ซ้อมแล้วมันบ่เนี่ยซ้อมได้บ่เนี่ย
ได้เอาไหม <laughs> สอบเลย
โอ้ อยากลองอยู่เด้ <laughs> โอ้ยอยากลองอยากลอง
เอาเลยเอาเลยสอบรถเลย
อย่าลืมดิอาจารย์ว่าผมกำลังผมนี่ติดหนี้ค่าซีนอาจารย์อยู่ได้สามโลเพราะว่า
โอ้ย ดอกไม่เพียงดอก
เพราะว่าเพราะว่าคือว่าได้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 บนกับนักดนตรีไว้เด้คันคันได้เล่นหรือว่าคันได้ร้องนี่สิสิได้สิได้กินซีนสามโลเด้อาจารย์อีหลีได้นี่เว่าอีหลีได้นี่
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
โอ้ นี่สุดยอดนะครับผมนี่หัวหน้าอาจารย์นักดนตรีอาจารย์ทินอาจารย์หวังนะครับผมนี่นะครับผมเอาภาษาหากอาจารย์ทินดีใจเพิ่นเฮ็ดไว้แล้วเพิ่นเฮ็ดโน้ตไว้แล้ว บาดนี่ครับพี่น้อง ภาษาฮักอาจารย์ทินได้เฮ็ดโน้ตไว้แล้ว โอ้ยเฮ้ยดีใจหลาย <laughs> นี่ สุดยอด นะครับอาจารย์ทินเพิ่นเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม เอาแล้วครับผมสำหรับตอนนี้นะครับ ทางทีมงานกำลังเตรียมความพร้อมอยู่แล้วก็ตอนนี้นะครับ อ่าเพื่อความพร้อมของทีมงานนะครับผมฮะเราก็ นะครับสิซ้อมกันแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมฮะเข้ากลุ่มตอนนี้ยังท่านนะครับผม แล้วก็ฝากไว้น้ำแน่ครับผมฮะสำหรับบัตรราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็ สอง วันเหมาๆนะครับล้อสองร้อยเก้า บาทครับพี่น้องนะครับขอบคุณหลาย ๆ ครับผม